นี้ข้าวตังกับยำขนมจีนน้ำปลาร้าครับลุยอันนี้ present เลยครับ
สุดยอดมากนะเพราะว่าอีสานเนี่ยเขาชอบกินขนมจีนอยู่แล้วเพราะมันเป็นดูดน้ำของปลาร้าหอยตัวเปียงๆมันชอบตรงที่ โอ้โหดูลิ้นครับดู ขามาด้วยมาประธานชิมเอาไหมผักของเรา
มามามา
เฮ้ยแต่กูไม่เอานะกูออกตัวก่อนนะ
คุณพอคิดแบบนี้สุกแล้วเรากินได้เพราะมันคือกับแกล้มของเราเอาแค่สุกอย่างเดียวพอ
งั้นวันเสาร์นี้กินไม่ได้เลยนะล้างเลิงไม่ล้างไม่เหี้ยอะไรสักอย่างเลย
แรมอ่ะมันเอาไว้เพิ่มความจุนะแต่ถ้าใส่ความรู้สึกเข้าไปอ่ะมันจะได้ความเจ็บ
มึงไปดูโค้ดอันนั้นมาเยอะอ่ะ I have ซี พี ยู มึงไปดูเขาเยอะอ่ะ
ให้พี่ๆลองชิมนะครับเฮ้ยอะไรครับโอ้ยโอ้ยดูดีว่ะเล้งเหรอครับ
อันนี้ไม่ใช่เล้งครับเป็นกระดูกอ่อนใบพายกระดูกอ่อนของหมูทั้งทั้งแท่งเลย
อันนี้ครับวันนี้เราอยู่กับพี่ไทยแล้วก็พี่ออฟครับวันนี้คือชิวๆเพราะพี่ไทยนี่ก็ เอฟ ซี ทุกคนจะรู้จักดีนะพี่ออฟด้วยมาทั้งทีกะว่าต้องให้เชฟเขาทำกับแกล้มเด็ดๆมาให้สี่ห้าอย่าง
โอ้ยมาทั้งชิ้นเลยเนี่ย
ครับฉายาเขา
อร่อยพี่อร่อยนุ่มนุ่ม
ผักชีเชฟเขาแม่ง
สดจริง
หอมสุด
ต้องกินน้ำมัน ความนุ่มความฉ่ำของหมูและมี texture ของกระดูกอ่อนกรุบกรุบเข้าไปถือเป็นกับแกล้มที่สุดยอดครับสุดยอดเลยครับ
So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
ดี นี่ข้าวตังกับยำขนมจีนน้ำปลาร้าครับลุยอันนี้ present เลยครับต้องกินคู่นะพี่ผมว่ามันจะเข้ากันหมดเลย
อร่อยแต่ผักชีรสอย่างเดียวที่เหลือเหนียวแข็งชิบหายไปทำคั่วไก่เถอะ
โอ้หอยตัวเปียงๆดีนะมีเจ็บเข่าอะไรกับแก้มแน่นเลย แปลกอร่อยต้องบอกว่ามันเป็น texture ที่มันสุดยอดมากนะเพราะว่าอีสานเนี่ยเขาชอบกินขนมจีนอยู่แล้วเพราะมันเป็นดูดน้ำของปลาร้า
รสชาติแหลมด้วยมันมีความหวานของข้าวตังแล้วรสชาติของข้าวตังตัดเข้าไปอร่อย
มันชอบตรงที่เทค
เอาหมึก
มึงต้องทีโอ้โหดูลิ้นครับดูลิ้นตะวันแรก
เมนูนี้ได้ไม่ต้องคั่วไก่อย่างเดียวก็ได้ได้
ตามมาด้วย
สี่สิบครับสี่สิบดีกรีครับผม
โชว์หน่อยโชว์หน่อย เออ
โหจริงๆเข้าพรรษานะครับแต่ว่านี่ขอต้นไม้หน้าบ้าน
เออ เออ
วันเจี๊ยบ
มาประธานทีมเอาไหม
นะครับ
ของเรา
มามามา
เฮ้ยแต่กูไม่เอานะกูออกตัวก่อนนะ ผมไม่สบายผมไม่สบายผมไม่สบาย
เอาพี่กัน
มิกเซอร์ไม่มีไม่มีมี